เผ็ดมันส์บันเทิง
กลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะกับข่าวของพี่ออย ธนา
อ่า broken heart
ล่าสุด ยังไงคือ
โพส
broken heart คืออะไร
โพสต์มา broken heart syndrome คืออะไรคนก็แบบอ้าวสรุปสุดท้ายเลิกกันแบบขาดแล้วจริงๆหรือ
ค่ะ อ่า
เออนะครับคือพี่ออยเนี่ยโพสต์เป็นแบบรูปสีขาวดำแล้วก็มีแคปชั่นว่า broken heart syndrome คราวนี้คนก็เลยแบบเอ้ยสรุปกับน้องเธอนี่ยังไงเพราะว่าตอนแรกเขาบอกว่ามีการแค่ถอยออกมามองปัญหา
ค่ะ
นะครับแล้วก็วันเกิดของเธอเนี่ยก็ไม่มีคำอวยพรอะไรเลย
ก็เงียบไปเลยก็หายไปเลยนะ
เงียบไปเลยแล้วก็น้องเธอเขาก็เลยมามาโพสต์ว่า no miss call ก็เหมือนแบบคนก็ไปตีความว่าอาจจะหมายถึงเนี่ยวันเกิดฉันยังไม่มีแม้กระทั่งโทรมาอวยพรหรือว่ามาให้แบบแชทมาอวยพรอะไรกันเลย
ก็คือหายไปเลยนะฮะ
อืมนะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยคนก็สงสัยแต่ว่าพี่ออยเขาก็มาโพสต์นะครับว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นห่วงกันแต่ชีวิตคงเดินต่อไปมีเริ่มต้นต้องมีตอนจบบางครั้งเราก็ต้องไปต่อหัวใจเป็นยังไงแต่ร่างกายก็ต้องทำงานผมอาจจะเหมือนอยู่กับอารมณ์ตอนนี้จนเพื่อนเสนองานชิ้นหนึ่งมันไม่ได้ไกลจากตัวผมหลังจากนั้นพี่ออยก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่ากำลังซุ่มทำเพลงอยู่เพลงหนึ่งแคปชั่นโพสต์ Broken Heart Syndrome เนี่ยก็คือชื่อเพลงแค่นั้นเอง
ค่ะ
อ่ะสรุปยังไงสรุปเลิกกันจริง
ถ้าถามเนาะนี่อยู่ในวงการมาเนี่ยนะครับเป็นสิบปี นี่บอกได้เลยว่า พี่ว่านะไม่มีหรอกว่าอย่างพี่ออยเนี่ยจะมาโปรโมทเพลง
เหรอแต่ว่า
ไอเพลง Broken Heart Syndrome Syndrome เลยเนี่ยนะฮะดิฉันว่าเขาออกก็ออกไประยะเวลามันอาจจะได้จังหวะ
มันแต่ว่าคุณก็แบบเอ้ยทำไมมันมันมันมาแบบช่วงนี้พอดีคือทำเพลงอยู่แล้วแล้วบังเอิญเลิกกันหรือว่าเลิกกันแล้วค่อยเอามาทำเพลง
แต่ว่า อ่ะต้องเล่าคือ nature ของพี่โดพี่ออยเนี่ยนะฮะคือเป็นคนที่ถ้าในกรณีที่มีข่าวอะไรแบบนี้นะ
อ่ะสร้างกระแสหรือเปล่าทำเพลงเนี่ย
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะแล้วนักข่าวไปสัมภาษณ์นะ
อืม
ก็ทุบกองทิ้งนะ
เหรอ
ก็เดินหนีกลับบ้านเลยนะคือเขาเป็นคนที่ไม่ชอบให้ข่าวไม่ชอบให้สื่อมายุ่งกับเรื่องชีวิตส่วนตัว
ไม่ชอบเป็นแบบเป็นกระแสอย่างงี้ใช่ไหม
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง มีมีอยู่ครั้งที่เขาสัมภาษณ์ตอนนั้นเขาเล่นระบำดวงดาวนานมากละนะฮะกับพี่พลอย
อืม ครับ
ก็พูดกันอยู่ประมาณว่าถ้าอาผมเนี่ยนะฮะเล่นละครดีพูดได้เต็มที่แต่ถ้าเรื่องส่วนตัวผมขอไว้ใน
อืม
part ที่มันเป็นชีวิตของผมหลายครั้งมากแม้กระทั่งช่วงที่ออกเพลงกับทาง อาร์ เอส เนี่ยนะฮะ
อืม
เชื่อไหมว่าในการออกเพลงแต่ละครั้งแล้วมันมีข่าวสมมติว่ามันมันไปประจวบเหมาะกับข่าวที่แบบออยมีแฟนคบเด็กนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะไม่ให้แบบข่าวเหล่านี้มากลบกระแสเพลงได้เลยนะเขามองว่าถ้าผลงานมันจะดังต้องดังได้ตัวเอง
อืม อืม อ่าก็คือ
ดังนั้นที่บอกว่าเพลงเนี่ยนะฮะมาเลิกกันเพื่อโปรโมทเพลงใช่ไหม
อ่าเลิกกันสร้างกระแสโปรโมทเปล่า
ไม่มีทางเป็นไปได้นิสัยพี่ออยไม่ใช่คนแบบนั้น
เอออันนี้ก็
ส่วนถามว่าเลิกกันขาดไหมฉันว่า
เป็นไปได้ ผมว่าขาดแล้วแหละดูจากทรงอ่ะ
ก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่อย่างว่าเขามีลูกด้วยกันมันมีสายใยไง มันเรื่องที่พูดยากเพราะว่าถ้าคนไม่มีลูกเนี่ยป่านนี้ไม่เหลือแล้วแต่มีลูกกันก็คิดยากไง
อืม แต่ว่าหลัง หลังจากที่พี่พี่ออยโพสใช่ไหม Broken Heart Syndrome ปั๊บเนี่ย
อืม
เธอก็มาโพสต์ตอบกลับนะว่า
ว่า
วงการบันเทิงอะนะ
ก็คือกระปาระเบิดไงเขาเรียกว่าปาระเบิดปาโป๊ะ
คือยังไง ไม่แล้วเราพี่เอมี่
ปาโป๊ะแบบนี้ฉันพูดได้เลยนะว่ามันตีได้สองแบบนะฮะคือมองว่านี่คือการโปรโมทเพลงก็ได้หรือว่าแหมอาศัยช่วงจังหวะมีข่าวออกเพลงเลยนะ
อืม อ่า
ประมาณนี้ก็ได้
อ๋อ เออเนี่ยแล้วก็มีพี่เอมมี่กลิ่นประทุมนะครับเขาก็มาเม้นด้วยนะเหมือนเป็นการเลือกข้างหรือเปล่ารูปดีแคปชั่นก็ดีอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ว่ายากเนอะเพราะว่าพี่เอมมี่กับน้องเธอสนิทกันไง
อ๋อ
นะถ้าเป็นคนอื่นมาโพสต์ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ
ดังนั้นก็จับตามองดูคู่นี้ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าสรุปแล้วเลิกกันจริงหรือไม่แต่ว่าดิฉันฟันธงว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าแล้วก็
เหลือแต่ออกมาแถลงข่าว
<laughs> หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ฟังข่าวจากเขาเลยก็ได้นะ
นะ หรืออาจจะไม่พูดเลยก็ได้ก็มีสิทธิ์นะฮะ
<laughs> ผมว่า เออเขา ก็ไปไปฟังเพลงกันดีกว่า Broken Heart Syndrome เดี๋ยวเราฟังว่าเป็นยังไงเนื้อหา
เออ
เออ
นะอยากรอดูเหมือนกันเพราะว่าพี่ออยก็ไม่ได้ออกเพลงมานานมากแล้วนะ
นะครับ ใช่นี่คือ
อยู่ดีๆมา Broken Heart Syndrome ตอนตอนอะไรนะตอนมีข่าวเลิกกับแฟนอะ
นั่นน่ะสิคือเราไม่ได้ยินเพลงแบบตั้งแต่สมัยแบบผมเด็กๆอ่ะอันนี้คือเป็นเพลงอันนี้ทำกับ
ค่ะ
อาร์ เอส ไหมครับ เป็นทำ
ทำเองนะฮะน่าจะเป็นอิสระนะฮะ
ทำเองเหรอ เออเดี๋ยวรอรอดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
แต่ไม่ได้ว่านะปีนี้ดาราเลิกกันเยอะนะ
เออ
Move on ได้ไวสุดก็เห็นจะเป็นคู่โบเมลดา
จะสิ้นปีเนี่ย
อันนั้น Move on แบบว่า สองสามเดือนคือ Move on Move แบบ Move แบบไวเวอร์เปิดข่าวแถลงข่าวเปิดตัวเลย
เออมีมีทั้งรักทั้งเลิกเนาะช่วงนี้
รักหวาน
โอ้แต่ปีนี้มันคนเลิกกันเยอะจริงๆนะ
แปลกไหม คนเลิกเยอะจริง
ไม่เป็นไรครับ อยู่เป็นโสดข้ามปีกันก็ไม่เป็นไร
เออเธอก็โสดนี่
นะครับก็ โสดครับผม
ประกาศตัวสี่โสดแล้วนี่
โสดแล้วครับก็เดี๋ยวว่ากัน
อ้าวที่ผ่านมามีไม่โสดได้เหรอ
มันก็มีเลิกเลิกเลิกคบคบเลิกเลิกมา
ไหนบอกว่าโสดมาตลอดระยะเวลาเก้าปี
คือถ้าโสดแบบไม่ได้คบใครจริงจังอ่ะก็สองปีแล้ว
สรุปแล้วที่ผ่านมาครบหรือไม่ครบ
มีแค่คุยคุยยังไม่มีคบครับ
ทำเป็นคนไม่จริงจัง
เนี่ยไม่จริงจังไม่จริงใจเขาเลยไปซะก่อนเลย
เอาอีกแล้ว เนี่ยพอพอพอ คบกันเร็วก็หาว่าแบบเออทำไมหัวใจเร็วพอคุยคุยแล้วไม่คบสักทีนึงก็หาว่าแบบเออไม่จริงจังไปเรื่อยอ่ะโอเค
ฉันเสียดายโอเคเขาไปแล้วล่ะนะ
ครับผมไปข่าวต่อไปดีกว่าเป็นประเด็นใหญ่มากในก่อนหน้านี้
เล่ามาเรื่องนุชวิลาวัลย์ยังไงบ้าง
พี่นุชวิลาวัลย์นะครับสรุปคือไม่ประกาศขายบ้านแล้วก็
ไม่ใช่เอาตอนแรกตอนแรกบอกว่าบ้านส่ง
ตกใจ ตกใจคิดว่าคิดคิดว่าแบบคำเมื่อกี้มันไม่ชัดนิดนึง ตอนแรกตอนแรกใช่ไหม
อ๋อ ไม่ใช่คือภาษาใต้เป็นคนใต้ไง
อ๋อแรกไม่ชัด
เรานี่คนใต้เวลาพูดนี่แหลงไม่ชัดเลยนี่
ครับผม ครับผม
เออ
เออคือตอนแรกที่เขาบอกว่าจะขายไงพี่นาที่บอกว่า บ้านแบบได้กลิ่นจากปุ๋ยจากโรงงานตลอดเวลา
กลิ่นปุ๋ยหมักปุ๋ยก็กลิ่นมันแรงจริงนะ
อืมแล้วก็คุณแม่เขาก็ป่วยด้วยเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะครับแล้วก็ยังได้รับอากาศไม่ดีอีกอะไรเงี้ยเขาก็แบบตอนนั้นก็ประกาศขายเลยเนี่ยบ้านเขานะฮะแล้วเขาก็ทนมาสี่ปีแล้วแล้วก็แบบมีการอ้างเรื่องแบบกฎหมายต่างๆด้วยกับกับประเด็นคู่กรณีกับเจ้าของโรงงานปุ๋ยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม
ล่าสุดก็คือประกาศไม่ขายแล้วจ้า
อ่ะทำไมล่ะ
เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวไปฟัง
โรงงานปุ๋ยย้ายให้แทนเหรอ
ไปฟังพี่นุชพูดกันเลยดีกว่าครับ
โอเคค่ะ
ต่อสู้กันมาร้องเรียนกันมาเนี่ยอยู่สี่ปีเต็มๆเราไม่ไหวแล้ว ไม่อยากให้เบียดเบียนกันคือให้ให้มองส่วนรวมเป็นหลัก เริ่มกลับมาสดใสค่ะทั้งทั้งเพื่อนบ้านแล้วก็ตัวบ้านนุชเองนะคะก็สามารถใช้ชีวิตได้แบบเกือบจะปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะค่ะ เจ้าหน้าที่ที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องนะคะที่เขาได้เข้ามาลงพื้นที่ผลมันค่อนข้างออกมาในทิศทางที่ดีมากก็คือว่า ทางทางร้านข้างบ้านเนี่ยเขาก็ผิดจริงๆค่ะก็คือว่าเขาเขาไม่มีใบอนุญาตด้วยค่ะที่จะ จำหน่ายสารเคมีที่มีอันตรายต่อสุขภาพแล้วก็ เจอไปทั้งหมดน่าจะสี่ข้อหาที่นุชได้ได้พิมพ์ไว้พอตำรวจลงพื้นที่อะค่ะแล้วเขานำสารเคมีที่มันมีกลิ่นแล้วมันผิดกฎหมายอะออกไปมันก็เลยทำให้กลิ่นที่บ้านอะมันลดลงแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยอะค่ะพี่เจ้าหน้าที่เขา เหมือนกับสั่งการไปเลยว่าแบบคุณต้องทำคุณต้องหยุดอันนี้นะคุณต้องแล้วมันมีการแบบจ่ายค่าปรับอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยค่ะซึ่งซึ่งในส่วนนั้นนะนุชจะจะไม่ทราบรายละเอียดลึกๆเพราะว่าจะเป็นแบบกับทางหน่วยงานเขาจัดการกับร้านร้านตรงนั้นไปเลยค่ะเพราะมันก็อาจจะยังมีกลิ่นอยู่บ้างแต่ว่าถ้าประมาณนี้นุชก็คิดว่าถ้ามันไม่มีกลิ่นสารอันตรายต่อร่างกายเราเนี่ยมันมันก็ยังพออยู่ด้วยกันได้อย่างน้อยมันมีการปรับปรุงแก้ไขกลับไป สองสาม วันก็สามารถมานั่งหน้าบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ถามว่านุชกลัวไหมนุชกลัวแหละเพราะว่าเราเราไม่ได้มีอิทธิพลอะไรเราแบบ เล็กๆบ้านๆของเราเลยแต่ว่า คือถ้านุชไม่ออกมาสู้หรือไม่อะไรคือคือเหมือนกับสมมติเราเห็นแม่เรากำลังจะจมน้ำอย่างเงี้ยบางทีหนูว่ายน้ำไม่เป็นนะ แต่หนูอาจจะต้องโดดลงไปเพื่อช่วยแม่หนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ลูกคนหนึ่งก็ ก็ควรจะทำ
อืม เออเนี่ย
ยอมเนาะ
สู้จนได้เนาะ
พอเป็นข่าวปุ๊บทีมอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะหน่วยงานเข้าไปทันที
แล้วถ้าไม่เป็นข่าวล่ะครับ
มันก็ต้องเป็นข่าวไหมล่ะ
คือแต่มันมีอีกหลายๆเรื่องเลยนะใน
เหมือนวันก่อนคดีข่มขืนจำได้ไหม
ในประเทศเรา อ่า
พอเป็นข่าวปุ๊บจับเลย
โอ้ย
แล้วไม่ได้จับคดี คดีใหม่ด้วยนะจับคดีเก่าปีหกสาม
แล้วคนเอื้อมมือเข้ามาช่วยเต็มเลยนะพอเป็นข่าวอ่ะ
คืองงว่าอะไรก็ตามพอมันเป็นข่าวเนี่ยมันจะสามารถจับกลุ่มตัวจัดการปัญหาได้ในทันที เนี่ยคนเขาก็ดราม่ากันว่าแบบอภิสิทธิ์ชน
เออว่าดาราเป็นที่สุดแต่ว่า
พอเป็นดาราพอเป็นคนมีชื่อเสียงพอมีข่าวปุ๊บมันมันไวไปหมด
เออดังนั้นหลังจากนี้คือถ้าสมมุติมีปัญหาอะไรก็ต้องทำให้เป็นข่าวก่อนไหม
ก็คือเขาบอกว่ากระแสสังคมอ่าเขาบอกว่าหน่วยงานตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยกระแสสังคมและโลกโซเชียล
อ๋อ
จริงไหม
ก็จริง <laughs> ขับเคลื่อนขับเคลื่อนด้วยคำด่าอะไรเงี้ยเหรอ
แรงไหมล่ะ ขับเคลื่อนด้วยโลกอ่าโลกโซเชียลนะขับเคลื่อนจริงๆ
หรือว่าเขาอาจจะแบบพอไม่เห็นข่าวปั๊บอุ้ยไม่รู้อ่ะแบบไม่รู้ว่ามีปัญหานี้พอเห็นข่าวปั๊บก็เฮ้ยเราต้องรีบช่วยหน่อยอย่างเงี้ย
ใช่มันมีหลายกรณีนะหลายกรณีที่เจอแบบนี้บ่อยๆนะฮะพอเป็นข่าวปุ๊บขับเคลื่อนหน่วยงานลงตรวจตรวจสอบนะอย่างประเด็นหลายๆประเด็นที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะฮะ
ครับเออ ครับผม
อ่ะคุณผู้ชมขาไปต่อดีกว่า
ครับ
กับเรื่องต่อไป
ศิลปิน ศิลปินดาดารานะครับจาก อาร์ เอส แล้วก็ช่องแปดเนี่ยเขาไปร่วมกิจกรรมพายคายัครักคลองครับ อ่าซึ่งเมื่อวานนี้นะครับทางเขตจตุจักรเขาก็ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลยพี่นาโดยการรวมตัวของเหล่านักพายคายัคที่ใหญ่ที่สุดนะครับพร้อมใจกันผนึกกำลังร่วมอนุรักษ์
ค่ะ อุ้ยน้ำใสอ่ะเป็นไปได้ยังไง
เออนี่ไง เป็นไปได้เป็นไปได้นะฮะฟื้นฟูแหล่งน้ำนะครับด้วยการพายคายัคแล้วก็เก็บขยะตลอดสามคลองเลยก็มีคลองลาดพร้าวคลองบางเขนแล้วก็คลองเปรมประชากรนะครับทั้งหมด สิบจุดเจ็ดแปด กิโลเมตรด้วยกัน
ค่ะ
ซึ่งภายในงานเนี่ยก็จะมีแบบผู้ใหญ่ศิลปินดาราแล้วก็อาสาสมัครจากฝ่ายต่างๆเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เยอะแยะเลยนะครับทีมศิลปินดาราจาก อาร์ เอส และช่องแปดก็คือมีเนี่ยคุณโอมทิติวัฒน์นะครับมีคุณเทียนอัชรีมีภูมิภูริพันธ์มีเบิ้ลปทุมราชอาสยามนะครับแล้วก็ธัญญาอาสยามก็มาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยนะครับ
โอ้โห
เป็นกิจกรรมดีๆนะพี่นา
ต้องยอมนะว่าศิลปินเราเสียสละนะเพราะว่าการพายเรือคายักในคลองแสนแสบเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ธรรมดานะยะ
เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกกันดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงบ้างที่ได้ไปพายเรือเก็บขยะครับ
โอเคค่ะ
ครับวันนี้พวกเรามาทำความดีนะครับผมมาร่วมกิจกรรมพายคายัครักคลองครับผม
วันนี้เราก็ได้มาพายเรือคายักเก็บขยะกันค่ะ
ครับผม อืมซึ่ง
สนุกมาก ก็พอเรามาเห็นขยะเยอะๆ เราก็รู้สึกว่าคืออยากฝากทุกคนว่าให้ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ คือแม่น้ำเนี่ยถ้าทิ้งขยะลงมันสกปรกมาก ๆ แล้วมันก็ทำให้ดูไม่ดีกลิ่นเหม็นด้วย
ยังไงก็ฝากทุกคนครับช่วยกันแบบว่ารักน้ำรักคลองครับผมยังไงพวกเราเนี่ยเป็นแค่เหมือนกระบอกเสียงเล็กๆนะครับผม
สิ่งที่เราทำวันนี้มันคือปลายเหตุแล้วค่ะ ดังนั้นก็ต้นเหตุเทียนเชื่อว่าหลายคนรู้ว่ามันเกิดจากอะไรก็คือเกิดจากมือพวกเรานี่เองที่ทิ้งลงไป ดังนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่แบบตระหนักถึงความสำคัญปัญหาตรงนี้ค่ะ
อ่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับ
อืม ปรบมือให้เลยนะคะสำหรับศิลปินที่ไปทำความดีในวันนี้
จริง เขามีการแบบเหมือนประกวดภาพถ่ายด้วยนะครับคุณผู้ชม ภาพถ่ายกิจกรรมพายคายัครักคลองแล้วก็แบบเหมือนแบบแสดงพลังในการอนุรักษ์คลองแล้วก็แหล่งน้ำสาธารณะใครชนะเนี่ยก็จะได้เงินรางวัล
ค่ะ
สี่พัน บาทอันดับที่สองก็ สามพัน บาทนะครับอันดับที่สาม สองพัน แล้วก็อันดับที่สี่ หนึ่งพัน บาทก็ลองไปติดตามกันดูว่าจะประกวดแล้วก็ถ่ายภาพกันยังไงนะฮะ
ค่ะ นะฮะต่อไป
ต่อไป มีคนเอาตั๊กแตน
ยังไงอะ
ไปขายบนเครื่องบินพี่นะ
ช่วง ต้องบอกก่อนว่าคลิปเด็ดเผ็ดมันเนี่ยนะฮะเราตั้งใจสรรหามาแต่ละคลิปนี่คือบอกได้เลยว่าน่าตื่นเต้น
ที่เคยเห็นขายกันบนรถไฟเนี่ย
เออตั๊กแตนทอดอะเหรอ
ขายข้าวผัดขายนู่นนี่นั่นเนี่ย อันนี้ธรรมดาไปแล้วเพราะว่า
อ๋อ
ตอนนี้มีขายกันบนเครื่องบินแล้วครับตั๊กแตน
เออ
เนี่ยเป็นหนุ่มคนหนึ่งเขาเอาตั๊กแตนขึ้นไปขายนะฮะ
งงเนาะ อยากเห็นจังเลยอะ
เออเป็นแบบเนี่ยที่อันนี้ประเทศยูกันดานะครับ เขาแบกนี่ไงถุงตั๊กแตนทอด
ตั๊กแตนทอดเหรอ
เข้าไปตักขาย <laughs> จริงเหรอบนเครื่องบินอย่างนี้เลยนะฮะ
โอ้โหรวยเลยอ่ะ
ไม่ได้แอบด้วยนะไม่ได้แอบด้วยก็คือขายกันจริงจังเลย คือที่ยูกันดาเนี่ยเขาเรียกตั๊กแตนทอดนะครับว่า เอนเซเน่นะครับแล้วเขาก็ตักถุงตักใส่ถุงแบ่งขายกันเนี่ย
ค่ะ เลิศจังเลยอ่ะสามารถทำอาหารกินบนเครื่องบินได้ด้วยแล้วแอร์โฮสเตสไม่ว่าเหรอ
นั่นแหละสิแต่ผมว่างงเหมือนกันว่าเอ้ยต่างประเทศเขาก็มีเหมือนกันนะกินตั๊กแตนทอดอ่ะ
ไม่แล้วแล้วเครื่องบินเลิศด้วยนะดูสิเห็นป่ะมีจอข้างหลังนี่แสดงว่าเป็นละ flight ลำใหญ่นะ
เออแล้วคนบนนั้นก็ซื้อกันด้วยไงประเด็น
แล้วประเด็นคือเอาขึ้นมาได้ยังไงก่อน
เออ
เขาจะมีการเอ็กซเรย์ไม่ใช่เหรอ
คนก็แบบแชร์กันแล้วก็ด่ากันเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้แบบเป็นอย่างนี้ได้ยังไงการ
มันจะติดโอไมครอนกันไหมเนี่ย โอมิครอนโอมิครอน
<laughs> โอมิครอนนะครับคือแบบขายตั๊กแตนทอดแบบนี้บนเครื่องบินได้ด้วยเหรอมันไม่ผิดกฎเหรอ
อันไหนเฉลยซิอยากรู้
แล้วหน้ากากก็ไม่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ย
ใช่หน้ากากไม่ใส่
เออหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไปนะครับชาวยูกันดาจำนวนมากเขาก็ไม่พอใจบอกว่าพฤติกรรมไม่เหมาะสมเลยเสื่อมเสียชื่อเสียงประเทศซึ่งต่อมาเนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงโยธาธิการและการขนส่งเขาก็ได้สั่งพนักสั่งพักพนักงานที่เกี่ยวข้องกับสายการบินดังแล้ว
ก็บอกแล้วแอร์เขาจะว่าไหมล่ะ
เออแล้วก็สื่อในยูกันดาเขาก็เผยจดหมายขอโทษของพ่อค้าหนุ่มรายนี้ครับสุดท้ายแล้ว
ใช่เพราะตอนนี้ในแอฟริกานะเขาเรียกว่าสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ย
อืมกำลังกำลังดังเพราะชายหนุ่มคนนี้ก็เลยรีบขอโทษเลยบอกว่าเออมันไม่ใช่การขายจริงนะครับเป็นการอัดคลิปลง
กำลังระบาดหนักเลยนะ
TikTok เฉยๆครับ <laughs> ก็คือแค่เรียกรอยยิ้มแหละพี่นะไม่มีอะไร
อ๋อเรียกรอยยิ้ม
ทำคอนเทนต์แต่ว่าไปทำกันบนเครื่องบินได้ด้วยเหรอ
เออมันจะไม่ใช่รอยยิ้มไงมันจะเป็นอย่างอื่นแทน
อืมแล้วก็ตอนนี้
นะฮะ
พอข่าวนี้ดังออกไปใช่ไหมครับตอนนี้สายการบินยูกันดาแอร์ไลน์นะครับเขาจะมีการนำเมนูตั๊กแตนทอดไปขายบนเครื่องบินแล้วด้วย
อ่าแสดงว่าคนอยากกินเยอะนะตั๊กแตนทอดนะฮะ
เออ พลิกวิกฤตนะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเนาะจิ้มแบบ
หิวเลยอ่ะ ชอบมาก
ใส่ผงใส่ผงนวลนิดนึง
รถด่วนอย่างเงี้ยนะฮะตัวใหม่ตั๊กแตนเนี่ยโอ้โหนึกว่าเรากินคนเดียวนะ
เอาไปคลุก
ชาวยูกันดาเขาก็กินด้วย
ยูกันดาก็กิน ฝั่งนู้นอ่ะเขายิ่งเยอะเลยเคยเห็นไหมที่ข่าวที่แบบตั๊กแตนมันระบาดที่มันบินมาข้ามประเทศเยอะ
เยอะๆใช่ไหม ก็เป็นโอกาสดีเลยเอามาทอดรวมทีเดียว
ๆเออ
อ่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะกลับมาช่วงหน้าบอกได้เลยว่ามีเซอร์ไพรส์นะสำหรับใครก็ตามที่กำลังรออยู่
อืมเรื่องของสุขภาพด้วยนะฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันค่ะ
ครับ
เผ็ดมันส์บันเทิง